นี่มันลูกเขา <laughs> อีแมวไม่มีผัวไม่มีลูกเป็นของตัวเองเที่ยวไปเอาลูกคนนู้นคนนี้มาเป็นของตัวเอง <laughs> มันนี่มันตลกจัง <laughs> ดูหน้ามันดูหน้ามัน <laughs> ตรงมันทำหน้า โอ้ยแต่ <laughs> ดูดูมันเป็นนอนที่เขาที่ลูกเขา ดูมันทำหน้าไม่พอใจ โอ้โอ้กูกวนกูกวน หัวนม เอาน้องมาดูดนม แมวไม่มีลูกมีผัวตัวของตัวเองเดี๋ยวไปรักลูกมามาดูดนมเจ้าของ ดูทำหน้าดูมันทำหน้าทุกคนดูทำหน้า อ่า ก็นอนดีกว่ากู นมมันนะทุกคนนมนมมันก็ไม่มีอ่ะถ้าดูต่อแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นโรคซึมเศร้านะทุกคนตอนนี้เริ่มเป็นโรคโรคซึมเศร้า โอ้ยอยากมีลูกหลายไม่มีผัว อยากมีลูกหลาย ดูแม่แมวนั่งสบาย อีอีแม่บุญธรรมมานั่งเลี้ยงลูกเขา แมวไม่มีลูกมีผัวมานั่งเลี้ยงลูกเขา มาขโมยลูกเขาเลี้ยง แม่แมวนั่งสบายดูกลมทำได้ทำได้ ลูกเขาเราเลี้ยงดูแม่แมวสบาย ทุกวันนี้แม่แมวไม่ต้องเลี้ยงลูก โอ้สบายสบาย ดูทำหน้าดูทำหน้า โอ้ยมันนี่มันก็ตลกแท้ ว่ามาก็ไม่ได้งอน มีงอนมีงอนแมวไม่มีลูกมีผัว ไอ้นั่นไม่มีช่องให้ดูดนมในไหนเป่าน้อย ไอ้หามน้ำดูดนมไม่ได้ มึงคิดได้ไงหนึ่งหนึ่งสองสามสี่เอาครบทุกตัวแล้วแม่มันไปไหนดูแย่งกันดูใจ อะไรมองคืออะไรไอ้เป่าน้อยไม่มีช่องให้ดูดนม โอ้ยแม่บุญธรรมรักลูกอย่างคักเลยเนาะโอ้ยลูกก็รักแม่บุญธรรมอย่างคักอีนี่โผล่มาทำไมเนี่ย ยังมาสิ มา บิดขี้เกียจด้วยบิดขี้เกียจก่อนอ้า แต่ อยาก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 เสนอนะเอากล้อง เอาเอา อ้า อ้าอย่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 าอ่อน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 มึงจะมาหาอะไรกูนักหนานี้แต่ละวันแต่ละวี่นะฮะ โอ้ยเมนตูดว่ะ เมนตูดว่ะ เอามาลงมายังไงเนี่ย ลงมาไงโอ้โหขี้อ้อนจังเลยอืมอืมโอ้ดูดูดูขี้อ้อนเนี่ยอืม ขี้อ้อนจังเลย หมาบ้า <laughs> อีบ้านะทุกคนอีหมาตัวนี้นะมันเป็นลูกของอีหมาที่มันเป็นหมาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะใช่ไหมนะสายรับนอนอยู่ฝั่งตรงข้ามดูนะทุกคนมันมันมันวิ่งไล่คุมลูกฉันรถจนรถคว่ำนะแต่ว่ามันเห็นถือขนมแกะขนมมันวิ่งตาเหลือกข้ามถนนมาดูดิทุกคนโอ้ยอีหมาบ้าอีหมาบ้า <laughs> อีบ้า <laughs> คือจะหิวหลายเนาะ <laughs> เอาก็จับมาแล้วทำไมถึงไม่รังเกียจมัน โอ้ยตาย อ่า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  รถน้ำมันหมดนะทุกคน <laughs> แต่ว่านี่นะทุกคน ตอนนี้เราก็ผ่านวัดด้วยนะทุกคนดูดิโอ้ยน่ากลัวแล้วมันก็มีหมาจรด้วยนะทุกคนดูดิโอ้บรรยากาศน่ากลัวมากแต่เราก็ไม่ย่อท้อเนาะว้ายเราก็ไม่ย่อท้อนะทุกคน เราก็ต้องไปผ่านไปอีกประมาณอ่าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งกิโลกว่าได้เกือบสองกิโลนะทุกคน เราก็จะไปเดินทางกันต่อไปนะทุกคน <laughs> มันก็จะน่ากลัวนิดๆนะทุกคน แต่แมวฉันไม่เคยหวาดหวั่นกลัวอะไรเลย แมวระบบปิดแบบไหนก็ไม่รู้นะทุกคนดูดิ นี่นี่ <laughs> ตอนนี้นะทุกคนเราก็พาแมวไปปล่อยรอบดึกนะทุกคนตอนนี้นะเราก็รถน้ำมันหมดระหว่างทางแม้ผ่านวัดผ่านวาด้วยผ่านอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนดู <laughs> ตอนนี้นะน้ำมันหมดนะทุกคนเราก็ผ่านวัดผ่านวา มันมีบรรยากาศความน่ากลัวมากนะทุกคน แล้วก็ดันแมวน่ะยังเงียบปิดเลยนะทุกคน <laughs> นี่ฉันจะเสียงดังคนเดียว <laughs> เราต้องขี่รถผ่านไปประมาณสองกิโลเกือบสองกิโลได้นะทุกคน แต่เราก็ต้องไปต่อไปเพราะว่าทางทางถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้คน แต่ว่า <laughs> มันก็ยังมีเสียงไฟอยู่นะทุกคนมันน่ากลัว <laughs>